แจกสูตรเขียวมรกตนะครับ เขียวงามนะครับ สวัสดีครับช่องภูผาเมยครับ วันนี้ ช่องสาระน่ารู้มาเจอกับท่านผู้ชม จะมานำเสนอสูตรเขียวมรกตหัวเชื้อนะครับ วันนี้นะครับ ทำหัวเชื้อง่ายๆนะครับ ไข่เป็ด1ฟองหรือไข่ไก่นะครับ ถ้าได้ไข่เป็ดยิ่งดีนะครับ หอมแดง1หัวนะครับท่านผู้ชม ผงชูรส1ช้อนโต๊ะ ใส่ไปเลย ต้องตีนะครับ ผงชูรสให้ละเอียดนะครับผงชูรส กับไข่นะครับหอมแดงนะครับ น้ำฝนเท่านั้นเราเน้นน้ำฝนเราทำจุลินทรีย์หัวเชื้อนะครับ สังเคราะห์แสงสีเขียวมรกต ทำแล้วสีสดใส ลองทำดูนะครับ ท่านผู้ชมคิดว่าคลิปของเรามีประโยชน์ อย่าลืมติดตามนะครับ เราจะนำเสนอคลิปดีๆให้ท่านผู้ชมได้ชม สาระน่ารู้ นะครับ พอเสร็จนะครับตีให้เข้ากันเสร็จก็ ใส่ขวดเลยนะครับ1ช้อนโต๊ะ ต่อน้ำ1ขวด 1.5 ลิตรนะครับ1ลิตรครึ่ง ขวดน้ำนะครับ5ขวดถึง6ขวดนะครับ6ขวดจะพอดีนะครับท่านผู้ชมครับ ใส่ให้เสร็จนะครับทุกขวดทุกขวดไปเลยนะครับ ใส่เรียบร้อยแล้วปิดฝาเขย่า ปิดฝาเขย่าตากแดดเหมือนจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีแดงนะครับ ประโยชน์ของเขานะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีเขียวใช้กับพืชกินใบได้ดีนะครับกระหล่ำปลีคะน้า ผักกาดนะครับใช้ได้ดีมากนะครับปิดฝาเขย่าเลยนะครับตั้งตากแดดนะครับ เหมือนกับสีแดงนะครับ ไม่ถึง1เดือนนะครับเริ่มเขียวนะครับ ประมาณนะครับ1อาทิตย์ก็จะ ค่อยๆเห็นผลนะครับ เสร็จก็เอาฉลากออกก่อนนะครับ แกะฉลากออกเพื่อให้แสงเข้าได้ดีนะครับ เอาไว้ในแดดดำไรก็ได้นะครับไม่แดดมาก เอาฉลากออกเรียบร้อยก็ เขียน ตัวเลข1 2 3ไล่ไปเลยเพื่อจะได้รู้ว่า ขวดไหนเขียว มากเขียวน้อยนะครับท่านผู้ชมครับ1นะครับ2 3ไล่ไปเลยนะครับ กี่วันนะครับมาลุ้นกันนะครับเขาจะเขียวนะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าทำตามสูตรนี้นะครับ เขียวได้แน่นอนนะครับ ต้องไข่เป็ดนะครับ ไม่มีไข่เป็ดก็ไข่ไก่นะครับ1อาทิตย์ผ่านไป เขียวนะครับ ดูมีเขียวรำไรแล้วนะครับ ท่านผู้ชมครับ ถ้าใครเห็นแบบนี้แล้วก็มีแนวโน้มที่จะเขียวนะครับ1อาทิตย์ผ่านไป2อาทิตย์ผ่านไปเขาจะเป็นยังไงครับ พอผ่านไปแล้วนะครับ อาทิตย์แรก อาทิตย์ที่2ก็เขียวขึ้นมาอีกนะครับ เขียวขึ้นมาอีกหน่อยนึง แต่ทุกขวดนะครับ เมื่อกี้ไม่เขียวทุกขวด เราต้องรุ้นไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมครับ พออาทิตย์2ได้แล้วเราก็จะนำเสนอ1เดือนเลยนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ไงครับ1เดือนก็จะเป็นยังไงครับ1เดือนเขียวมากนะครับ มีขวดที่ไม่เขียวไม่เป็นไรนะครับ เราไปทำเป็นหัวเชื้อนะครับ วันนี้ต้องลาท่านผู้ชมนะครับ คลิปของเรานะครับ มีประโยชน์ช่วยติดตามนะครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้เรานำเสนอคลิปดีๆนะครับ สวัสดีครับ